ทีมันก็น่ากลัวถึงจะอยู่สองคน แต่ถ้าใน area ที่มันเงียบมันก็น่ากลัว ก็เลยอยากจะถามว่าเขามีวิธีอะไรหรือ flexible อะไร
ตำรวจจะทำอะไรบ้าง ถ้าลูกค้าไม่อยากใส่หน้ากาก หรือไม่อยากโชว์ว่าได้ฉีดยาวัคซีนแล้วนะคะ
Endangers our clients and staff who are on site. If L A P D can better can find better alternatives to handle de-escalation.
Khun Vicha Ratanapakdee was pushed to the ground and was killed in San Francisco during daylight.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทางสภาหอการค้าไทยได้จัดร่วมการที่มีประชุมกับทาง แอล เอ พี ดี ของ Hollywood Division นะคะ และก็ดีใจมากนะคะว่าทาง Deputy Chief Blake Chow ได้เข้ามาร่วมประชุมด้วย ด้วยรู้สึกว่า แอล เอ พี ดี ในคราวนี้มีความสนใจตั้งใจที่จะรู้ปัญหาของชุมชนไทย นักธุรกิจไทยนะคะ จุดประสงค์ที่จัดประชุมก็คือเป็น Meet and Greet เป็นการที่ทำความรู้จักกับหัวหน้าชุมชนของเรานะคะกับ แอล เอ พี ดี เพราะว่าตอนนี้ก็ได้ข่าวมาว่าทางร้านอาหารหรืออาจจะเป็นร้านนวดนะคะก็มี vandalism นะคะ บางคนก็อาจจะทุบกระจก บางคนก็อาจจะ graffiti นะคะ บางคนก็อาจจะมาใช้บริการไม่จ่ายตังค์จะทำอย่างไรใช่ไหมคะ คือเราต้องการให้ แอล เอ พี ดี ได้รับทราบว่าทางธุรกิจไทยของเรามีปัญหาอะไรบ้างนะคะ วันนี้เขาก็ยินดีที่มาฟังค่ะ
This is such a great event working with the community uh, here in Thai Town, because obviously there are issues that we need to address involving quality of life and making the area safe. So really the only way that we're gonna be able to do this is, is a good cooperation and partnership with uh, our police department as well as members of the community. And having a meeting like this is really the first step in us working very closely together to help make the community safer.
สรุปคร่าวๆวันนี้ก็คือว่าเราได้ให้โอกาสกับชุมชนไทยมารู้จักกับตำรวจ แอล เอ พี ดี ในระดับใกล้ชิดนะครับ เพื่อต้องการให้เขารับฟังปัญหาของเรา ซึ่งก็มีนักธุรกิจเจ้าของร้านหลายร้านนะครับ ที่มีคำถามที่ดีๆ มาสอบถามท่าน แล้วก็ท่านก็ได้สรุปให้ฟังชัดเจน ไม่เพียงแต่เรื่องการมีผู้ร้ายมาพ่นสีมาทุบกระจกนะครับ แล้วก็มีคนมาทิ้งกระเป๋าแล้วก็หายไปเราจะทำยังไง สิ่งต่างๆพวกนี้เนี่ยท่านหัวหน้าสถานีก็บอกว่าท่านเนี่ยมีแผนกพิเศษเขาเรียกตำรวจชุมชนก็คือ Community Relation Department เลยมีตำรวจตั้ง หกเจ็ด คนวันนี้มานะครับเขาก็บอกว่าเขายินดีที่จะรับฟังแล้วก็มาให้ความแนะนำเกี่ยวกับปัญหาต่างๆที่เราเกิดขึ้น ท่านจะมาถึงธุรกิจเลยนะครับเมื่อเพื่อให้คำแนะนำว่าเราจะควรแก้ไขยังไงนะครับ ซึ่งผมคิดว่าเป็นประโยชน์ ขณะเดียวกันเราก็ได้รับเกียรติจากแผนก ซี ไอ ดี ก็คือ Criminal Investigation Division ซึ่งแผนกนี้เป็นผู้ดูแลออกมาใบอนุญาตธุรกิจกว่า หกสิบ อย่างนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือสถานที่นวด ไนท์คลับ นะครับ ซึ่งปัญหาของสมาคมนวดและก็ member ของเราซึ่งมีกว่า หกร้อย คน ซึ่งอาศัยอยู่ใน Los Angeles County เนี่ยก็คือว่า อย่างเช่นปัญหาการถูกจับในกรณีที่ล็อกประตูนะครับในระหว่างที่ทำธุรกิจ ซึ่งกฎหมายมันก็มีชัดเจนว่าถ้านอกเหนือจากคุณมีคน operate คนเดียว แล้วก็มีลูกค้าคุณก็ปิดประตูได้ แต่ถ้าคุณมีในนั้นสองคนคุณไม่สามารถที่จะปิดประตูได้ เราก็พยายามถามว่ามันมีข้อยกเว้นไหม ท่านก็บอกว่าอันนี้มันเป็นกฎหมายของเทศบาลนะครับ ซึ่งถ้าเราจะเปลี่ยนแปลงกฎหมายอะไรต่างๆเนี่ยเราจะต้องผ่านทางสมาชิกเทศมนตรีคือในแฟโรเนี่ยซึ่งเราสามารถที่จะติดต่อเขาได้นะครับ ในขณะเดียวกันเราก็ได้รับเกียรติจากอัยการของเมืองนะครับ City Attorney ผู้แทนของเขาก็มารับฟังนะครับ ซึ่งผมคิดว่าเป็นโอกาสดีที่เราได้รู้จัก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งทางตำรวจก็ให้ความมั่นใจกับเราว่าทุกปัญหาเนี่ยเขาต้องการที่จะให้ความช่วยเหลือเรา แล้วอีกอย่างหนึ่งจะเป็นการทำงานร่วมกันนะครับ เพราะว่าตำรวจไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้คนเดียวนะครับ จะต้องมีประชาชนชุมชนมาร่วมความคิดเห็นด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ท่านก็บอกว่าปัญหาเรื่อง homeless เนี่ยถ้ามันเกี่ยวกับคดีอาญาเนี่ยท่านก็ยินดีที่จะมาดูแล แต่ในขณะเดียวกัน homeless มันเหมือนกับลูกต้นหอมนะครับมันมีหลายชั้นเหลือเกิน ซึ่งแต่ละคนแต่ละแต่ละ homeless เนี่ยก็มีปัญหาต่างกัน บางคนก็มีปัญหาเรื่องยาเสพติด บางคนก็มีปัญหาเรื่องเอ่อสติสตังไม่ค่อยดีนะครับ ซึ่งบางคนก็ปฏิเสธที่จะให้ไปอยู่สถานที่ของราชการที่เขาให้ เรื่อง homeless เนี่ยนะครับเราต้องดูถึงว่าเจตนาของเขาเนี่ยที่มามาหน้าร้านเราเนี่ยเพราะอะไร เขาอาจจะมายืนเฉยๆ ซึ่งก็เป็นกฎหมายธรรมนูญที่ปกป้องเขานะครับ คือ freedom of speech ก็คือมาตรามาตราหนึ่ง ซึ่งมีให้เขามีสิทธิ์ที่จะสามารถที่จะพูดได้อะไรได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเข้ามา harass มารบกวนลูกค้าที่จะเข้าร้านเรา เราสามารถที่จะเรียกตำรวจมาได้นะครับ หรือว่าเข้ามาในร้านเราโดยไม่ยอมออกไป เราก็สามารถเรียกตำรวจ บอกว่า I have an unwelcome customer refuse to leave นะครับ เราก็จะมาไกล่เกลี่ยให้แล้วก็ดำเนินการให้ครับเราสามารถที่จะปฏิเสธลูกค้าที่ไม่ยอมใส่ใส่แมสมา หรือว่าฉีดวัคซีนถ้าเรามีป้ายว่าถ้าคุณไม่ฉีดหรืออะไรหรือไม่ไม่แสดงไม่ใส่แมสเนี่ยก็ไม่รับบริการ ซึ่งถ้าเขาปฏิเสธในการที่จะออกจากร้าน เราสามารถเรียกตำรวจได้นะครับ เรื่อง priority call ที่เขาตำรวจจะรับนะครับ ก็มี ส่วนใหญ่ก็มีประมาณ สามสี่ อันนะครับ ก็หนึ่งเรื่องเหตุด่วนเหตุร้ายที่เกี่ยวกับชีวิตและทรัพย์สินนะครับ ก็จะมาก่อน นะครับ ส่วนเรื่อง อื่นๆก็แล้วแต่ระดับคือ การโทรศัพท์จึงมีความสำคัญมากในการโทรศัพท์ที่เราจะต้องบอกว่า เกิดอะไรขึ้นในขณะนี้ เรามีความกลัวที่เขาจะทำอะไร คือสามารถโทรได้นะครับ แต่ว่าตำรวจจะมาหรือไม่มาเขาจะต้องถาม ถึงองค์ประกอบของคดีต่างๆ ว่ามันอยู่ในองค์ประกอบไหมเช่นว่า เราเห็น homeless พกมีดมาด้วย อย่างเงี้ยเราก็ถือว่าเฮ้ยเราเราตกอยู่ในสถานมากกลัว แล้วเขาเข้ามาเดินป้วนเปี้ยนในร้านอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะมานะครับแต่นี้มันขึ้นกับว่า ตำรวจเนี่ยมีความพร้อมที่จะมาอยู่แล้ว แต่ว่า บางบางทีเนี่ยสถานีไม่ส่งเรื่องเข้ามาให้กับรถวิทยุเราก็ จะไม่มาครับ เรื่อง Asian Hate Crime นะครับ ก็ท่านรองก็บอกว่าสถิติมันเพิ่มขึ้น แต่เขาบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันมีมากกว่านี้ท่าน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 ย้ำเลยว่า แต่เราพวกเราไม่ค่อยที่จะ แจ้งความนะครับ มันมีสองอย่างคือ hate incident กับ hate crime มันแตกต่างกัน hate incident นี่ไม่ผิดกฎหมาย แต่ตำรวจก็จะมาจด เพราะว่าเขาอาจจะเป็นการ exercise ธรรมนูญข้อหนึ่งก็คือ freedom of speech เขาจะไปว่าใครอะไรก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็น hate incident crime เนี่ยก็คือว่าเป็นคดีอาญาที่เขาทำร้ายร่างกายเรานะครับคือมาบล็อกเราอะไรเงี้ย อันนี้ก็สำคัญ ท่านก็บอกว่าก็ใครที่มีเรื่องเนี่ยก็ขอให้แจ้งตำรวจในวันวันตำรวจจะมารับเรื่องอยู่แล้วครับ แล้วเพื่อให้สถิติของเขาเราเนี่ยชัดเจนขึ้นว่า เออเราเนี่ยเป็นชุมชนหนึ่งที่ได้รับผลกระทบจาก hate crime นะครับ ซึ่ง hate crime เนี่ยไม่ใช่เฉพาะเกิดขึ้นกับ Asian hate crime เอ่อ Jewish ก็โดนนะครับ ชาว หลายชาตินะครับโดน ฉะนั้น ท่านก็ย้ำว่าทุกคนต้องปฏิบัติ หรือแจ้งความ เรายังมี publication ที่เราทำนะครับ เรามีวิดีโอที่เราทำเป็นภาษาไทย ซึ่งผมก็สนับสนุนให้ ชุมชนชาวไทยไปดูนะครับที่ เว็บไซต์ของหอการค้านะครับ
If you have an emergency, of course, call nine one one or a non-emergency police call one eight seven seven ask L A P D. But you have, if you have something ongoing or an issue where you want to talk to a senior lead officer, call my office, the Community Relations Office. It's three two three, eight seven one, four zero six eight. Thank you.
There were no no's, so I guess we got it.